ลมหายใจของทนายสมศักดิ์หนักอึ้งขณะก้าวเข้าสู่ห้องพิจารณาคดี เสียงจอแจในห้องเงียบลงทันทีที่องค์คณะผู้พิพากษาเข้ามาประจำที่บนบัลลังก์ วันนี้เป็นวันสืบพยานโจทก์ในคดีที่เทศบาลนครแห่งหนึ่ง ถูกฟ้องให้ชดใช้ค่าเสียหายจากเหตุรถยนต์ชนบ่อน้ำที่อยู่ในเขตถนนขยายใหม่ ทนายสมศักดิ์ในฐานะทนายความโจทก์เตรียมพร้อมรับมือกับทนายจำเลยที่ขึ้นชื่อเรื่องความเฉียบคม เชิญพยานโจทก์เบิกความได้ เสียงผู้พิพากษาดังขึ้น พยานปากแรกคือ คุณสมชาย เจ้าของรถยนต์และผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์วันนั้น ทนายสมศักดิ์เริ่มซักถาม คุณสมชายครับ วันเกิดเหตุนั้น เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณสามทุ่มครับกำลังจะกลับบ้าน คุณสมชายตอบเสียงแผ่ว และคุณสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบนถนนหรือไม่ครับ ไม่เลยครับ ถนนมืดมาก ไม่มีไฟส่องสว่างหรือป้ายเตือนอะไรเลย จู่ๆรถก็พุ่งชนเข้ากับอะไรบางอย่างอย่างแรง ผมรู้แต่ว่ามันเป็นขอบปูนแข็งๆ ถึงตาของทนายจำเลย ทนายสมศักดิ์จับจ้องทุกการเคลื่อนไหว คุณสมชายครับ คุณแน่ใจหรือว่า คุณไม่ได้ขับรถเร็วเกินกำหนดในเวลานั้น ผมขับตามปกติครับ ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามที่กฎหมายกำหนด แล้วคุณดื่มแอลกอฮอล์มาหรือไม่ครับคำถามนี้มาจากทนายจำเลยที่พยายามหาช่องโหว่ ไม่ได้ดื่มครับ ผมเพิ่งเลิกงานแล้วตรงกลับบ้านเลย คุณสมชายตอบหนักแน่น ทนายสมศักดิ์ยิ้มในใจ ทนายจำเลยยังไม่สามารถทำให้พยานไขว้เขวได้ การซักถามพยานดำเนินไปเรื่อยๆ จนถึงการนำเสนอภาพถ่ายและแผนที่เกิดเหตุ ทนายสมศักดิ์ชี้ให้เห็นว่าบ่อน้ำคอนกรีตนั้นยื่นเข้ามาในผิวจราจรอย่างชัดเจน และไม่มีเครื่องหมายเตือนใด ๆ ท่านครับ ทนายสมศักดิ์หันไปทางผู้พิพากษา จากภาพถ่ายและพยานหลักฐานที่ปรากฏ บ่อน้ำแห่งนี้ถือเป็นสิ่งกีดขวางที่เทศบาลมีหน้าที่ต้องจัดการให้เรียบร้อย หรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องจัดให้มีเครื่องหมายเตือน แต่เทศบาลกลับละเลย ไม่ดำเนินการใด ๆ เป็นเหตุให้โจทก์ได้รับความเสียหายทั้งต่อทรัพย์สินและร่างกาย ทนายจำเลยลุกขึ้นทันที ท่านครับ การเกิดอุบัติเหตุย่อมมีปัจจัยหลายอย่างมาประกอบ ไม่ใช่แค่บ่อน้ำเพียงอย่างเดียว การขับขี่ด้วยความไม่ระมัดระวังของโจทก์ก็อาจเป็นสาเหตุได้ แต่มันไม่ใช่ความประมาทของผม คุณสมชายโผล่ขึ้นมาด้วยความรู้สึกคับแค้น การสืบพยานดำเนินไปหลายนัด แต่ละฝ่ายต่างงัดข้อต่อสู้กันอย่างดุเดือด มีทั้งการนำพยานผู้เชี่ยวชาญมาเบิกความเกี่ยวกับมาตรฐานการก่อสร้างถนน และพยานจากเทศบาลมาให้การปฏิเสธความรับผิดชอบ วันเวลาร่วงเลยไปเกือบสองเดือน วันนี้คือวันนัดฟังคำพิพากษา ทนายสมศักดิ์และเลขาสิชามาถึงศาลแต่เช้าตรู่ ความตื่นเต้นระคมความหวังฉายชัดในแววตาของสิชา ส่วนทนายสมศักดิ์ยังคงเก็บความรู้สึกอย่างสงบนิ่ง แต่ภายในใจกลับเต้นรัวไม่แพ้กัน เมื่อถึงเวลาองค์คณะผู้พิพากษาเข้ามาประจำบนบัลลังก์ บรรยากาศในห้องเงียบสงัดราวกับไม่มีอากาศ คดีหมายเลขดำที่พหนึ่งสองสามสี่ทับสองห้าหกเจ็ด ระหว่างนายสมชายโจทก์กับเทศบาลนคร จำเลย เสียงผู้พิพากษาเริ่มอ่านคำพิพากษา ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานของโจทก์และจำเลยแล้ว เห็นว่า ทนายสมศักดิ์เงยหน้าขึ้นฟังอย่างตั้งใจ ทุกคำพูดของผู้พิพากษามีน้ำหนักและเหตุผล ทนายจำเลยนั่งนิ่งสีหน้าเคร่งเครียด เทศบาลจำเลย มีหน้าที่ดูแลบำรุงรักษาทางสาธารณะให้มีความปลอดภัย เมื่อมีการขยายถนน แล้วยังคงปล่อยให้บ่อน้ำซึ่งเป็นสิ่งกีดขวางอยู่ในเขตทางสาธารณะ โดยมิได้จัดให้มีเครื่องหมายหรือสัญญาณเตือนใด ๆ ในเวลากลางคืน ถือเป็นการกระทำโดยประมาทเลินเล่อ เป็นเหตุให้โจทก์ได้รับความเสียหายทั้งต่อทรัพย์สินและร่างกาย แม้โจทก์จะขับรถมาในเวลากลางคืน ก็ไม่อาจถือว่าเป็นการประมาทเลินเล่อของโจทก์ ทนายสมศักดิ์ยิ้มเล็กน้อย พลางเหลือบมองสิชาที่ยิ้มกว้างด้วยความโล่งใจ ดังนั้นศาลจึงพิพากษาให้เทศบาลจำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แต่โจทก์เป็นเงินจำนวน พร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมาย เสียงค้อนเคาะปิดท้ายการอ่านคำพิพากษา ทนายสมศักดิ์ลุกขึ้นโค้งคำนับศาลด้วยความเคารพ เขาชนะคดีนี้แล้ว ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเงินทองหรือกฎหมาย แต่เป็นเครื่องย้ำเตือนว่าความรับผิดชอบและความใส่ใจต่อผู้อื่น เป็นสิ่งสำคัญสูงสุดตาก่อน การละเลยเพียงเล็กน้อย อาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ร้ายแรงและสร้างความเสียหายใหญ่หลวงได้เสมอ ทุกองค์กรไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ควรตระหนักถึงหน้าที่ของตน และดำเนินการด้วยความระมัดระวัง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมที่ไม่จำเป็นขึ้นในสังคมของเรา